สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarotartist นะคะ เราจบการดูดวงความรักตามวันเกิดไปแล้วนะคะ รอบนี้เรามาดูการงานการเงินกันบ้างเนอะว่าคนแต่ละวันเนี่ยการงานการเงินของคุณในเดือนกันยายน หกเจ็ด จะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้เราเริ่มกันที่คนเกิดวันอังคารค่ะ มาดูการคนวันอังคารว่าการงานการเงินของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงบ้างจากไพ่ที่ขึ้นมานะ The Star ค่ะ มีความหวังมากเลยนะ ไฟแบบเป็นประกายขึ้นมาที่บนหัวเลย แปลว่าหน้าที่การงานค่อนข้างจะดี คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ใครรอคอยลูกน้องบริวารคนช่วยเหลือ มี แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย <laughs> นะ เพราะว่าเราอาจจะมีความแบบได้รับงานแบบงานเข้าเจ้านงเจ้านายอะไรเงี้ย เปิ้ลคิดว่าลูกน้องบริวารช่วยเหลือดีนะ แต่ว่าถ้าปัญหาหรือว่าอุปสรรคหรือว่าการถูกแบบสั่งงานหรืองานเข้าเนี่ยน่าจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าจะมากกว่าใครทำงานธุรกิจส่วนตัวก็ต้องเป็นลูกค้าถูกไหม แต่ว่าถ้าเราทำงานประจำมีคนที่มีอำนาจมากกว่าเรา มีคนที่สามารถสั่งเราได้เนี่ยก็จะเป็นเจ้านงเจ้านายต่างๆนานาที่จะสั่งงานเรานั่นเอง อุปสรรคมีค่ะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะ ขอให้คุณมีสติและการอย่าแบบหงุดหงิดโมโห เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะมีการปะทะทะเลาะหรือว่ามีการแบบงานเข้าแบบที่คุณไม่คาดฝันได้ เดือนนี้คือแค่มีสติมากๆ แล้วการงานของคุณจะผ่านไปด้วยดีเนาะ เพราะเปิ้ลมองว่าคุณจะเจอคนเยอะ มันต้องดีลงานกับคนหลากหลาย แล้วก็มีการเข้าใจผิดกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง หรือว่าปะทะกันบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นธรรมดาของการทำงาน ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ เรื่องงานเนี่ยมีอุปสรรคหน่อย แต่เรื่องเงินค่อนข้างดีค่ะ มีควีนถือเหรียญขึ้นมา แปลว่าการเงินของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยค่อนข้างจะอู้ฟู่นะ แปลว่าโอเค ไม่ได้ดูมีปัญหา แล้วก็ดูแบบใช้ได้แบบสเปนได้ตามอารมณ์ของเราเลย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างดี อาจจะหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวเนาะ เปิ้ลมองว่านะมีโอกาสสูงเลยที่จะหมดไปกับการท่องเที่ยว หรืออาจจะหมดไปกับสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันก็ได้ อาจจะมีของเสียของพังแล้วต้องจ่ายแบบกระทันหันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะสบายๆเนี่ยก็สำรองเงินไว้บ้าง อย่าใช้ตามอารมณ์จนเกินไปนะ แต่ว่าโอเคใดๆก็ตามคุณจะไม่ติดปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ มาดูดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันพุธกันบ้างค่ะ ประจำเดือนกันยายน หกเจ็ด มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนวันพุธรวมทั้งกลางวันกลางคืนที่คลิปนี้ได้เลยมาเริ่มจากการงานก่อนต้องบอกว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะมีความเยอะมาก คืองานเยอะเนอะ แต่ว่ามั่นคงไหม มั่นคงค่ะ ใครทำงานประจำอยู่ก็ต้องบอกว่างานค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความสามารถของคุณ ด้วยไหวพริบของคุณ คุณจะ handle มันได้ คุณจะจัดการมันได้ แม้ว่ามันจะเยอะนะ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณจะเรียงลำดับหรือว่าวางแผนงานได้ เพราะฉะนั้นวางแผนงานดีๆ อย่าโลเล อย่าลังเล แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ใครทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ติดต่อผู้คน หรือว่าอาจจะเป็นออนไลน์ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ การงานดีใช้คำนี้ มันเยอะก็จริง แต่คุณจะจัดการได้ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความมั่นคง มากด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้ต้องระวังต้องเตือนนิดนึง มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะมาก ซึ่งอาจจะหมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับครอบครัวเนาะ หรือภาระความรับผิดชอบที่เรามีเราอาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวดูแลพ่อแม่พี่น้อง ดูแลลูกดูแลอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนาะ หรือบางคนไม่ได้มีภาระเลยหรอกนะ แต่ว่าหมดไปกับการช็อปออนไลน์ต่างๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าจะเครียดงานไงก็เลยเอาเงินไป spend ใช้เงินกับการช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นเป็นไปได้ เงินก็ระมัดระวังเรื่องการใช้นิดนึง ถ้าเกิดไม่อยากให้มันเยอะจนเกินไป หรือว่ากลัวว่าจะหมุนไม่ทันหรือว่าจะติดขัดเนี่ยจำเป็นจะต้องสำรองไว้นิดนึงเนอะหรือว่าคิดก่อนใช้นิดนึงก็จะดี เพราะเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินค่อนข้างเยอะค่ะ มาต่อกันที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ประจำเดือนกันยายน หกเจ็ด นะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูการงานการเงินกัน ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะ มีความคิดเยอะคิดมากนอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่า ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงไอ้ความคิดเยอะคิดมากของคุณหรือนอนไม่หลับเนี่ยเปิ้ลมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราอาจจะกังวลมากจนเกินไปนะ อาจจะเป็นการกังวลเรื่องเงิน วางแผนการเงินทำยังไงกลัวแบบใช้ไม่พอหรือว่าเออเดือนนี้เราใช้เงินเยอะแล้วนะทำยังไงให้มันไม่ติดให้มันหมุนได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องการงานอุปสรรคปัญหาการดิวกับคนได้ทั้งสิ้นเนอะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนไม่ได้มีปัญหาการเงินถูกไหมเราก็จะไปกังวลในเรื่องของการงานการติดต่อกับผู้คนอ่าบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของการเงิน คืออาจจะต้องแบบ ต้องหามาเพื่อใช้หนี้ใช้สินหรือว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็วางแผนดีๆค่ะสี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณจะค่อนข้างคิดในเรื่องของการเงินเยอะเนาะแบบวางแผนการเงินแบบคิดก่อนใช้ซึ่งมันมองว่าดี เพราะว่าเราอาจจะแบบ รัดเข็มขัดเนาะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีให้ระมัดระวังความกังวลจนเกินไปก็แล้วกันเพราะเปิ้ลมองว่าคุณมีความกังวลมากจนเกินไปจริงๆมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นถ้าเราวางแผนดีเรามีการเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลมากจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้วางแผนเลยก็แนะนำมันจำเป็นจะต้องวางแผนไม่ว่าจะเป็นวางแผนการใช้เงินหรือวางแผนการทำงานในเรื่องของการงานเนี่ยก็ไม่อยากให้คิดเยอะเกินเกินไปเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีความก้าวหน้าแปดไม้เนี่ยมันมีการจุดพลุเลยเห็นปะแปลว่างานที่คุณทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จค่ะแต่ว่าบางทีในระหว่างทางเราก็จะมีความนอยมีความกลัวว่าเอ้ยมันจะโอเคไหมมันจะสำเร็จไหมเพราะว่ามันมีอุปสรรคเหมือนกันเนาะมีควีนถือดาบขึ้นมาแปลว่ามันก็ไม่ได้ง่ายมันก็มีอุปสรรคมันก็เลยทำให้คุณกังวลค่ะแต่ว่าพอคุณผ่านไปได้คุณจะรู้สึกว่าอ้าวจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเดือนนี้ค่ะมาถึงดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะประจำเดือนกันยายนหกเจ็ดนะมาดูกันว่าการงานการเงินของคนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างเดือนนี้การงานค่อนข้างจะก้าวหน้านะมีการจุดพลุฉลมฉลองด้วยใครทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์เดินทางหรือว่าจินตนาการไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างจะเด่นมากก็จะนำพาเงินมาให้มีโอกาสมีโชคมีเรื่องดีข่าวดีอะไรต่างๆนานาเข้ามานะแต่เดือนนี้บางคนอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเรายังลังเลตัดสินใจไม่ได้ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นไปได้เลื่อนได้ก็ขอให้เลื่อนไปเดือนหน้าก่อนเนอะเพราะเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะยังตัดสินใจไม่ได้อาจจะเป็นเพราะข้อมูลไม่เพียงพอหรือเพราะว่าความ เขาเรียกนะความนอยหรือความอารมณ์แปรปรวนของคุณก็เป็นไปได้ มันเลยมีความกังวลค่ะ ถ้าเลื่อนได้ขอให้เลื่อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยมันจำเป็นต้องตัดสินใจภายในเดือนนี้จริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรึกษาคนที่คุณไว้วางใจคนที่คุณเคารพครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนคนสนิทแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาจะหวังดีกับคุณ แล้วก็ช่วยคุณตัดสินใจได้เนาะการตัดสินใจด้วยตัวเองบางทีมันมีเรื่องอีโมเรื่องอารมณ์เรื่องความไม่สบายใจอะไรมากจนเกินไปมันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นตรรกะหรือเป็นเหตุเป็นผลมากมายนะเราก็ไปพึ่งคนอื่นให้มาแบบเหมือนเป็น second opinion อะไรอย่างเงี้ยให้กับเราก็จะดีเหมือนกันนะคะอืมกลางคืนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับได้เนาะเพราะมันมีความวิตกกังวล ถ้าเกิดนอนไม่หลับเนี่ยก็แนะนำว่าบางคนอ่ะกลางคืนเนี่ยช่วงนี้อาจจะทำงานไหลลื่นนะไอเดียอะไรอย่างเงี้ยมันจะบรรเจิดหรือว่ามีสมาธิตอนช่วงกลางค่ำกลางคืนก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะก็ดีในเรื่องของการทำงานในช่วงจังหวะเวลากลางคืนนี้ ในเรื่องของการเงินไม่ได้เด่นอะไรมากค่ะ แต่ว่าไม่ได้ติดขัดอะไรเลย เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าก็ไปได้เรื่อยๆ ก็ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงเนาะบางทีแบบอาจจะแบบ ซื้อของอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นก็เป็นไม่ได้ เพราะมันมีความแบบอารมณ์แปรปรวนอยู่ อาจจะซื้อของแบบอ้าวซื้อมาทำไมเนี่ยแบบไม่ได้ตั้งใจจะซื้อก็ซื้อซื้อไปหรือว่าพอเครียดก็กินอะไรเงี้ยมันก็จะหมดเงินไปกับอะไรที่มันเป็นตามอารมณ์สมาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างค่ะ ประจำเดือนกันยายน หกเจ็ด มาดูกันว่าจะเป็นยังไงคะเดือนนี้ค่อนข้างจะมั่นคงนะเปิ้ลต้องบอกว่าการงานของคุณสบายๆไม่ค่อยได้เครียดไม่ได้กังวล มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีเหมือนแบบมีโปรเจกต์ใหม่มีงานใหม่มีอะไรให้คุณรู้สึกว่าได้ไปทำอะไรตื่นเต้นอ่ะบางคนได้ออกไปทำงานข้างนอกไปทำงาน environment ใหม่สถานที่ใหม่เจอคนใหม่ๆเนื้องานใหม่อะไรแล้วคุณสนุกกับมันอ่ะเป็นไปได้ ใครทำงานที่ต้องออกไปข้างนอกเปิ้ลมองว่าคุณจะสนุกแล้วก็มีความสุขเนอะเดือนนี้คุณเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ใครทำงานประจำเนี่ยเจ้านงเจ้านายนี่ก็จะแบบมีการโทรหาตลอดเวลาเนอะเหมือนแบบเออแบบชอบแล้วก็แบบอยากจะเอ็นดูเนอะก็เลยมอบหมายงาน ซึ่งคุณก็อาจจะแบบเออได้งานใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ ได้ทำอะไรที่มันแปลกไปกว่าเดิมใหม่ไปกว่าเดิมที่คุณไม่เคยทำแบบนี้ก็ได้จากเจ้านายของคุณนะซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะไม่ได้แย่เลย แล้วก็มั่นคงมากไม่มีใครเลื่อยเก้าอี้คุณได้ การงานคุณค่อนข้างมั่นคงนะคะ ใครทำงานธุรกิจส่วนตัวก็มั่นคงเหมือนกันเนาะยิ่งไม่มีปัญหาเยเลยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยการติดต่อจากลูกค้า รอสัมภาษณ์ รอผลของการสัมภาษณ์ใดๆก็ตาม มันจะมีการติดต่อมาค่ะ ถ้าเกิดรอมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะจะมีการติดต่อมา แต่เปิ้ลก็มองว่ามันแล้วแต่คน บางคนอาจจะรู้ผลเลย บางคนอาจจะเหมือนโทรมาเพื่ออัปเดต ในเรื่องของการเงินไม่เด่นเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไร คือการเงินอาจจะมีความมั่นคง ใครทำงานประจำเนี่ยก็ได้เงินปกติ ไม่ได้มีเงินพิเศษ ไม่ได้มีเงินตกเบิก ไม่ได้มีเงินลาภลอยใดๆ เป็นเงินที่มาจากการทำงานล้วนๆนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ลงมือถึงจะได้เงิน ใครทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเปิ้ลมองว่าก็มั่นคงดี แปลว่าค่อนข้างเท่าๆเดิมเนาะ อาจจะไม่ได้อู้ฟู่ ไม่ได้เป็นเดือนที่ ว้าวซ่ามีเงินเข้าอะไรมากมาย แต่ว่ามั่นคงดีค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลย judgment ใบแรกนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ แปลว่าอะไร ใครที่ทำดีไว้และที่ผ่านมาเจ้านายไม่เห็นผลงาน หรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นได้รับผลตอบแทนที่มันดีคุ้มค่าเลยเดือนนี้คุณจะได้รับค่ะ บางที่อาจจะประเมินผลงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนอะคุณจะได้รับสิ่งที่คุณทำดีไว้ แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีก็จะได้รับผลเช่นกันนะ แปลว่าระมัดระวังในเรื่องของการทำงานต่างๆ ด้วยว่าทำอะไรก็ทำให้ดีนะ แล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะคะ แล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบันค่ะ judgment เนี่ยคืออย่าไปไปคิดอะไรที่มันมากจนเกินไปเนอะเรื่องอดีตแก้ไขไม่ได้แล้วก็ผ่านไป เรื่องอนาคตยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมาก ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบัน แล้วมันทุกอย่างมันจะโอเคเองเนาะ judgment ก็เหมือนกับว่าให้คุณทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็จะโอเคนะ คุณมีความสามารถมากพอค่ะ อุปสรรคปัญหามีนะ เดือนนี้คุณอาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งมีการ discuss ประชุมถกเถียง มีไอเดียไม่ตรงกันมากคนมากความต้องเจอคนเยอะทำงานกับคนเยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ แต่ด้วยความสามารถของคุณ The Magician ค่ะ แปลว่าให้เราดึงความสามารถไหวพริบต่างๆของเราเนี่ย มันจะทำให้การงานของคุณผ่านพ้นไปได้นะ ถ้าไม่แน่ใจตรงไหนค่ะ มี Empress เนาะ แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงหรือ feminine เนี่ย ก็จะช่วยคุณได้เช่นกัน หรือคุณแม่พี่สาวอะไรเงี้ย ก็จะหาแนวทางให้กับคุณได้อะไรประมาณนี้เนอะ ซึ่งนั่นแหละการงานเปิ้ลมองว่าขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันก็แล้วกันที่เหลือมันจะโอเคเอง ส่วนในเรื่องของการเงินไม่ได้มีโชคมีลาภนะ การเงินปกติมากเลย รายได้ขาเข้าน่าจะเท่าเท่าเดิม ถ้าทำงานประจำก็เป็นเงินเดือนปกติไม่ได้มีอะไรอู้ฟู่เนาะ ส่วนถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัวเปิ้ลคิดว่าอาจต้องรัดเข็มขัดนิดหนึ่ง เดือนนี้รายได้ไม่ได้แบบ เยอะอะไรมากมาย แต่ค่าใช้จ่ายมันยังมีถูกไหมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกบุตรหลานบริวารพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ายังมีเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นก็คิดวางแผนดีๆ เปิ้ลเห็นว่าคุณไม่ได้ใช้เงินเกินตัวเนาะ เพราะว่าสี่เหรียญเป็นไพ่ของการที่คิดก่อนใช้ ซึ่งก็จะช่วยให้การเงินของคุณเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนวันสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะในเดือนกันยายน หกสิบเจ็ด สำหรับวันอื่นๆ สามารถไปดูย้อนหลังได้หมดเลย เปิ้ลทำครบทั้ง เจ็ด วันแล้วนะคะ คนวันจันทร์เดือนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ บางทีมันมีความนอยความเบื่อความเซ็งความแบบยังยึดติดอยู่กับอดีต คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานเนาะ แล้วเราก็เหมือนแบบเฟล ก็เลยอาจจะดูแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยมีไฟ มันเหมือนแบบอึดอัดหาทางออกไม่ได้มีความวิตกกังวลใจอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆแล้วมันมีความมั่นคงนะสี่ไม้ในที่นี้แปลว่าในเรื่องของการงานการเงินคุณอะมั่นคงดี แต่ว่าเราอาจจะเหมือนแบบนอยในเรื่องเก่าๆแบบไม่ move on จากเรื่องที่เราไม่โอเคต่างๆนานา มันก็เลยทำให้คุณอึดอัดใจก็ได้ หรือบางทีเรามีปัญหาเกี่ยวกับคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย คุณอย่าไปใส่ใจค่ะ มันมองว่าการใส่ใจของคุณมันไม่ได้ คือไอ้เรื่องที่คุณกังวลนะมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าเราเก็บมาคิดไงแล้วเราก็เกิดนอยดิ่งไม่มีความสุขกับการทำงานหรือว่าการหาเงินต่างๆเพราะฉะนั้นปล่อยผ่านไปค่ะอดีตคืออดีตเนอะแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่างมันจะโอเคคิงถือไม้เนี่ยคุณอาจจะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่มีสิ่งอะไรที่คุณสนใจแล้วมันก็ถ้าคุณตั้งใจทำงานจริงๆนะเหมือนแบบฮึบขึ้นมาแล้วเลิกคิดถึงเรื่องราวในอดีตอ่ะคุณจะเหมือนแบบมีไฟในการทำงานมากเลยค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะดีด้วยเนี่ยมีสามถ้วยแปลว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้เจอเจอเพื่อนต่างๆมาแนะนำเป็น connection หางานหาเงินต่างๆมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยมีหนึ่งเหรียญแปลว่า connection สังคมคนรู้จักของคุณเนี่ยก็จะนำพาเงินมาให้คุณด้วยจริงๆแล้วมันไม่แย่เนาะแต่มันอยู่ที่เราที่เราอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดไม่กล้าปฏิเสธหรือว่ามันมีความแบบติดอยู่กับอดีตอะไรแบบนี้แต่โดยรวมมันมองว่าการงานอ่ะคุณโดดเด่นนะคุณมีความสามารถแล้วคุณก็สามารถผ่านไปได้อะไรที่มันผ่านไปแล้วอะไรที่มันผิดพลาดปล่อยมันผ่านไปค่ะคุณเริ่มต้นใหม่ได้ในเรื่องของการเงินก็เด่นอย่างที่บอกอะว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาอาจจะมาจาก connection สังคมเพื่อนฝูงแนะนำรวมถึงคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะถูกหวยรวยเบอร์ใครเป็นแบบนักลุ้นอะไรก็สามารถลุ้นได้เหมือนกันเพราะว่าดูมีโอกาสดีๆบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นสายหวยนะคุณก็อาจจะได้โอกาสจากเจ้านายคนที่คุณรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงแนะนำงานมาให้คุณใดๆก็ตามอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเราอะรู้ว่าเราเป็นคนที่มีมีโชคด้านนี้อ่ะเดือนนี้คุณก็จะมีโชคด้านนี้ค่อนข้างจะปังมากเลยค่ะโอเคครบทั้งหมดทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะดวงประจำวันเกิดในเดือนกันยายนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย